สวัสดีครับ ผมบอส BYD Sales Specialist เจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้นะครับผมมากับรถโมเดลแรกของ BYD เรานะครับ ที่เป็นตัวประกอบในไทยครับผม เจ้าคันนี้ครับ BYDDolphin Standard Range และทาง สี่ร้อยสามสิบห้า กิโลครับผม ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดครับ ระยะทาง สี่ร้อยสามสิบห้า กิโลเพิ่มขึ้นมาจาก สี่ร้อยสิบ ในตัวนำเข้าจากจีนนะครับ เนื่องจากว่าตัวนำเข้าจากจีนนะครับ ความจุแบตอยู่ที่ สี่สิบจุดเก้า กิโลวัตต์ครับผม แต่พอเป็นตัวประกอบไทยปั๊บ ความจุเพิ่มขึ้นครับ เป็น ห้าสิบจุดสองห้า กิโลวัตต์ครับผม และระยะทางเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็รองรับการชาร์จไฟ ดี ซี ชาร์จ หรือว่า Fast Charge ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ จากตัวนำเข้าจากจีนนะครับ รองรับ ดี ซี ชาร์จ ที่ หกสิบ กิโลวัตต์ครับ แต่พอเป็นตัวประกอบไทยปั๊บ ดี ซี ชาร์จ เพิ่มครับ จาก หกสิบ กิโลวัตต์ เปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ครับผม ก็ชาร์จไฟเร็วขึ้นครับ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็มีสีใหม่เข้ามาด้วยนะครับ อย่างเช่นสีนี้ครับ วันนี้ผมจะพาชมรอบคันนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างครับ เดี๋ยวรอช้าครับทุกท่านครับ ไปชมกันครับ เริ่มต้นด้วยระบบส่งกำลังนะครับ เจ้า BYDDolphin Standard Range รุ่นประกอบไทยนะครับ มอเตอร์ที่ให้กำลังเหมือนเดิมกับตัวนำเข้าจากจีนครับผม เป็นมอเตอร์ซิงโครนัส ชนิดแม่เหล็กถาวรนะครับ ให้กำลังสูงสุดนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ ถ้าเป็นแรงม้าก็ เก้าสิบห้า แรงม้าครับ ส่วนแรงบิดได้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรครับผม ก็ให้กำลังเท่ากับตัวนำเข้าจากจีนเลยนะครับ สำหรับ BYDDolphin Standard Range ครับผม ไปดูในโหมดต่อไปกันดีกว่าครับ ในส่วนของการชาร์จไฟนะครับ BYDDolphin Standard Range รุ่นประกอบไทยนี่นะครับ เอ ซี เหมือนเดิมครับ เจ็ด กิโลวัตต์ เหมือนตัวนำเข้าจากจีนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ดี ซี นะครับ ได้เพิ่มขึ้นมา สิบ หน่วยครับ จาก หกสิบ กิโลวัตต์นะครับ เปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบ กิโลวัตต์นะครับ สำหรับ ดี ซี Charge หรือว่า Fast Charge นั่นเองนะครับ ที่เพิ่มขึ้นมานี่นะครับ เนื่องจากว่าความจุแบตของเราเพิ่มขึ้นครับ จาก สี่สิบจุดเก้า กิโลวัตต์ครับ เปลี่ยนเป็น ห้าสิบจุดสองห้า กิโลวัตต์ ก็ระยะทางจาก สี่ร้อยสิบ กิโลในตัวนำเข้านะครับ เพิ่มเป็น สี่ร้อยสามสิบห้า กิโลครับ สำหรับรุ่นประกอบไทยนั่นเองครับผม อย่างต่อมานะครับที่เราเห็นได้เลยว่ามีการเปลี่ยนไปครับ ยางครับผมยี่ห้อยางครับ จากเดิมทีนะครับ BYDDolphin Standard Range นะครับ ตัวนำเข้าจากจีน เราจะได้เป็นยางหลินหลงครับ แต่พอเป็นตัวประกอบไทย เราได้ยาง Westlake ครับผม รุ่นยางนะครับก็เป็น Radial อาร์ พี เจ็ดสิบหก Plus ครับผม ขนาดเท่าเดิมครับ สิบหก นิ้วครับ แล้วก็ซีรีส์ยางเป็นเหมือนเดิมครับ หนึ่งเก้าห้า หกสิบ อาร์ สิบหก ครับผม แล้วก็รูล้อแม็กนะครับ เหมือนเดิมครับ สี่รูร้อยครับผม แล้วก็ในรถของ BYD ทุกรุ่นเลยนะครับ เราจะมีฝาครอบน็อตล้อครับ ฝาครอบน็อตล้อนี่เราก็จะมีตัวนี้ครับ ที่ดึงฝาครอบน็อตล้อครับ จะอยู่ในท้ายรถนะครับ ตรงชุดปะยางครับผม เวลาเราจะ service ในส่วนของล้อแม็กหรือว่ายางนะครับ เราต้องดึง ที่ครอบออกมาก่อนครับ นี่ครับที่ครอบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ <laughs> ห้ามหายเลยนะครับ ที่ดึงฝาครอบน็อตล้อครับสำคัญมากครับ ไปชมในโหมดต่อไปกันดีกว่าครับ เรามาต่อกันในส่วนของตำแหน่งผู้ขับขี่กันนะครับ เริ่มต้นด้วยนะครับ สตาร์ทครับ เราเหยียบเบรกกดสตาร์ทตรงนี้ครับ ปึ้งทีเดียวครับ ติดเลยครับ แล้วก็ เราสามารถสตาร์ทได้ทั้งหมด สี่ วิธีครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ สตาร์ทจากปุ่มนี้ครับ วิธีที่สองครับ รีโมทครับ เรากดปุ่มด้านล่างสุดเนี่ยนะครับ ปุ่มผมจะเรียงปุ่มให้นะครับ ล็อกรถ ปลดล็อกรถ กดสองทีเปิดฝาท้ายครับ ปุ่มล่างสุดเนี่ยนะครับ จะเป็นปุ่มสตาร์ทรถล่วงหน้าครับ ซึ่งเราสามารถสตาร์ทรถล่วงหน้าติดแอร์รอเราได้เลยครับ ตั้งแต่ สิบ นาทีจนถึงครึ่งชั่วโมงครับ โดยเวลาเราสตาร์ทขึ้นมาปั๊บ รถก็ยังจะล็อกอยู่นะครับ จนกว่าเราจะมาปลดล็อกเองแล้วก็ขึ้นได้ครับ แต่ถ้าเกิดครบเวลาที่เรากำหนดแล้วเรายังไม่ขึ้นรถ รถก็จะดับไปเองครับผม แล้วก็ฟังก์ชันนี้เราสามารถสตาร์ทได้อย่างก็คือจากแอปพลิเคชัน BYD ครับ เป็นตัวที่สามนะครับ แอปพลิเคชัน BYD ก็คือเหมือนปุ่มตัวนี้เลยครับ กดสตาร์ทจากแอปพลิเคชันได้เลยครับ เนื่องจากว่ารถ BYD เรามีอินเทอร์เน็ตครับผม ก็สามารถลิงก์กับโทรศัพท์เราได้ทุกที่เลยครับ ระยะทางไกลได้หมดเลยครับ กดสตาร์ทขึ้นมาปั๊บ ถึงระยะระยะเวลาที่กำหนดแล้วเรายังไม่ขึ้นรถ แล้วก็ดับไปเองครับ แล้วก็ตัวแอปพลิเคชัน BYD เนี่ยครับสามารถเช็คสถานะรถได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นลมยาง แบตเตอรี่คงเหลือ มีประตูบานไหนที่ปิดไม่สนิทบ้าง แล้วก็การสตาร์ทรถอย่างที่สี่นะครับ เป็น เอ็น เอฟ ซี card ครับผม เอ็น เอฟ ซี card นะครับ เราสามารถ ปลดล็อกรถ ล็อกรถได้ผ่านทางจากกระจกมองข้างครับผม โดยเราเดินมาปั๊บ เราแปะที่กระจกมองข้างครับ ขึ้นรถมาได้เลย แล้วก็ใช้แค่ เอ็น เอฟ ซี card ใบเดียวครับ สตาร์ทรถได้เลย แต่ว่ามีเงื่อนไขคือต้องสตาร์ทภายใน สิบ นาทีครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ เอ็น เอฟ ซี card แปะที่กระจกมองข้าง แล้วขึ้นมานั่งไม่สตาร์ทภายใน สิบ นาที เราก็ต้องไปแปะใหม่นะครับ เพื่อให้รถมันจูนกับการ์ดใหม่อีกรอบนึงครับผม อันนี้เป็นเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆสำหรับการใช้ เอ็น เอฟ ซี card นะครับ แล้วก็ผมจะมาไล่ตรงนี้มีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะมีเกียร์ครับ เกียร์ P อยู่ข้างๆนะครับ ก็ใช้นิ้วโป้งกดครับ ดันลงเป็น D ดันขึ้นเป็น R ครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีโหมดครับ โหมดการขับขี่ครับ Eco Normal Sport มันก็จะขึ้นที่หน้าจอตรงกลางข้างล่างครับ แล้วก็นี่ก็จะมีฟังก์ชันครับ ต่อมาเป็น Snow Mode ครับ หรือ Snow Field ครับ ก็จะวิ่งบนหญ้า วิ่งบนหิมะ วิ่งบนหินกรวดได้ครับ อันต่อมาครับเป็น Regenerative หรือว่ามอเตอร์ปั่นไฟกลับครับผม ก็จะโชว์ข้างล่างซ้ายครับ Standard High ครับ มีไฟฉุกเฉินครับ ปุ่มตรงนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับ สะดวกมากครับ ตรงนี้ก็มีออโต้ครับ มี แอร์ auto ปิดเปิดแอร์ครับ ไล่ฝ้าหน้ารถครับ ก็จะมีช่องลมอยู่ด้านหน้ากระจกเป่าลมขึ้นมาครับ ปุ่มสุดท้ายเนี่ยนะครับ เป็นเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุครับ กดลงไปก็จะปิดครับ ปิดวิทยุลงไปเลยครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บของปิดเปิดได้ครับ ที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งครับ นี้มีปิดเปิด traction control ครับ อันนี้ก็ตรงกลางนี่จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าครับ แล้วก็อันสุดท้ายนี่เป็น auto brake hold ครับ รถเรามี auto brake hold ด้วยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยครับ พวงมาลัยก็จะมีปรับได้สี่ทิศทางครับ ลงไปดึงขึ้นมาครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับ แล้วก็ดึงข้างล่างล็อกครับ เบาะนะครับ เราเลื่อนเป็น manual ครับ <laughs> ผมลองเลื่อนสุดนะครับ อันนี้สุดแล้วครับ แล้วตรงข้างๆฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีปรับระดับความสูงต่ำได้ครับ อันนี้ผมกำลังงัดลงนะครับ เดี๋ยวดึงขึ้นครับ ดึงขึ้น ดึงขึ้นมาครับ <laughs> แล้วก็เอนเบาะครับ เอนได้เลยครับ สุดแล้วครับ เอนสุดแล้วครับ ประมาณนี้ครับ นี่ก็จะมีแอร์ครับ แอร์แล้วก็มีแอร์สองฝั่งครับ หมุนหน้าจอกดจากปุ่มได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปต่อในหมวดต่อไปดีกว่าครับ ผมจะมาแนะนำฟังก์ชันบนจอ แล้วก็บนพวงมาลัยครับว่ามีอะไรบ้างครับผมสำหรับฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะครับ เริ่มต้นจากปุ่มแรกนะครับ ปุ่มนี้ก็คือกล้องรอบคันครับผม กล้อง บี วาย ดี เราชัดมากนะครับ นะครับ แสงดีก็ได้ครับ หมุนดูได้เลยครับ ต่อมาครับ กระจกซ้ายกระจกขวาครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับ หมุนจอครับ พอหมุนจอปุ๊บมันก็จะมองกล้องง่ายหน่อยครับเอา สามดี ออกก่อน เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็อันต่อมาครับ ตัวนี้นะครับเป็น Adaptive Cruise Control ครับ พอเรากดปั๊บ ตรงนี้ครับ Adaptive Cruise Control ครับ จะเปลี่ยนเป็นไฟสีเขียวครับ แล้วก็ความเร็วนะครับ เริ่มต้นที่ สามสิบ ครับ ก็คือพอเรากดปุ๊บ ตรงนี้ครับ จะเป็นไฟสีเขียวครับ ก็คือเริ่มทำงานครับ แล้วก็เราดันตรงนี้ครับ ดันขึ้นความเร็วก็จะขึ้นทีละ ห้า เป็น สามสิบห้า สี่สิบ หรือว่าเป็นความเร็วณขณะนั้นที่เราขับขี่อยู่ครับ ดันลงก็ความเร็วลดลงนะครับ ปุ่มนี้นะครับ จะเป็น Cruise Control ปกติครับ ก็คือไม่เป็น Adaptive หมายความว่าเรายังต้องจับพวงมาลัยอยู่ครับ แต่ว่าไม่ต้องเหยียบคันเร่งครับ แต่ถ้าเป็น Adaptive เนี่ยเราไม่ต้องจับพวงมาลัยก็ได้ครับ แต่ว่าขับไปสักพักรถเขาก็จะร้องให้เราจับพวงมาลัยเพื่อกันแบบว่าผู้ขับขี่หลับครับผม อันล่างนี่นะครับจะเป็นลดระยะห่างจากคันหน้าครับ ได้สี่ช่องการเดินรถนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเพิ่มระยะห่างจากคันหน้าครับ เวลาเราใช้ Adaptive Cruise Control นะครับ ปุ่มนี้นะครับ รับสายวางสายครับ แล้วก็อันนี้กดเรียก บี วาย ดี ครับผม ใช้พวกคำสั่งเสียง Command ได้เลยครับ ภาษาไทยภาษาจีนได้หมดเลยครับ ก็นี่ก็แบบเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา แทร็กเพลงครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนี่ก็เป็นแบบเสียงครับ กดลงไปก็เป็นมิวเสียงครับผม อันนี้ก็เอาไว้ดูแบบฟังก์ชันบนจอครับ เรากดลงไปเลยนะครับ ผมสาธิตให้ดูครับ กดลงไปปุ๊บ มันจะมีข้างบนนะครับ ลูกศรเล็กๆสีฟ้าครับ ถ้าลูกศรเล็กมาปั๊บเราเลื่อนได้เลยครับ เราอยากดูฟังก์ชันไหนครับ การใช้พลังงานเฉลี่ยสะสม ดูลมยางได้ครับ มีอุณหภูมิลมยางบอกด้วยนะครับ เว้นละเอียดอยู่ครับ ความเร็วเฉลี่ยที่เราขับขี่ครับ ธีมครับ ลองเปลี่ยนดูนะครับ ปึ๊บ ก็จะเป็นธีมนี้ครับ เปลี่ยนธีมกลับดีกว่า ครับผม แล้วก็โหมดครับ โหมดนี้จะเป็นพวกมีเดียเพลงครับ เรากดก็จะโชว์ที่หน้าจอครับ วิทยุ ดนตรี วิดีโอ ฟังก์ชันพวงมาลัยมีอยู่ประมาณนี้ครับ อันต่อมานะครับ ก้านปัดน้ำฝนครับ ก้านปัดน้ำฝนเราสามารถดันขึ้นได้ทั้งหมด สาม สเต็ปนะครับ ดันขึ้น หนึ่ง สอง สาม เป็นระดับความเร็วครับ แล้วก็ดันลงก็จะเป็นแบบว่าปัดขึ้นมาทีเดียวครับ ส่วนไฟ ส่วนก้านไฟนะครับ ก้านไฟนะครับ ถ้ากดข้างๆตรงนี้ จะเป็น ปรับไมค์ครับ ไมค์ที่ขับขี่ครับ แล้วก็เปิดทีนึงเป็นออโต้ไฟหรี่เปิดไฟปกติครับ คันนี้จะเป็นไฟตัดหมอกหลังนะครับ มันจะขึ้นเป็นสีส้มๆครับ เป็นตัวนี้ครับ Rear Fog Lamp ครับ ก็มีไฟสูงดันออกไปเป็นไฟสูงครับ ดึงเข้ามาก็ดิฟไฟครับ มีประมาณนี้ครับสำหรับ ตัว พวงมาลัยคนขับนะครับ ในส่วนของ ม่านบังแดดนี่นะครับ เรามีโอ้ มีไฟด้วยครับ มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ครับ มีเหมือนกัน ไปดูในหมวดต่อไปกันดีกว่าครับ ในส่วนของ Airbag นะครับ BYDDolphin ประกอบไทยของเรานะครับ มี Airbag ด้วยกันทั้งหมด หก จุดครับผม เรามาต่อในส่วนของเบาะผู้โดยสารตอนหลังกันนะครับ ก็ผมเปิดไฟกันครับ มืดนิดนึงนะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เดี๋ยวที่ดันศีรษะขึ้นมาหน่อยครับ ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เหลืออีกเยอะเลยครับ legroom ก็สบายๆครับ wheelbase อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ครับ นั่งสบายๆเลยครับ ลองปิดประตูดูนะครับ เสียงปิดประตูก็แน่นด้วยครับ ที่เปิดประตูนะครับ จะเป็นเหมือนครีบปลาโลมาครับ ให้สัมผัสเหมือนกับว่า เป็น dolphin จริงๆครับ <laughs> ตรงนี้ก็จะมีที่วางแขนครับ ในส่วนตัวของตรงนี้นะครับ ก็จะมีที่วางขวดน้ำครับ หรือวางแก้วครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะครับ ด้านล่างเนี่ยนะครับ ก็จะมีที่ชาร์จไฟครับ เป็น ยู เอส บี ครับ Type A แล้วก็ Type C ครับผม ได้สองตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่วางขวดน้ำลำโพงครับ มีที่ จับเวลาแบบว่านั่งโดยสารครับ ก็ได้ท่าประมาณนี้ครับ <laughs> สำหรับ BYDDolphin Standard Range รุ่นประกอบไทยนะครับ ไฮไลท์อย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่ขับบนท้องถนนทุกท่านมองเห็นปั๊บทราบเลยว่าเป็น Dolphin ประกอบไทยครับ ครีบปลาโลมาครับ โดย Dolphin ประกอบไทยของเราจะเป็นครีบปลาโลมาสีดำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเทาหรือว่าสีครีมนะครับ ครีบปลาโลมาเป็นสีดำหมดเลยครับผม ก็จะเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งครับสำหรับ BYDDolphin ประกอบไทยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวรถไฟฟ้าในวันนี้ครับผม BYDDolphin Standard Range ระยะทาง สี่ร้อยสามสิบห้า กิโลครับกับรุ่นประกอบไทยนะครับผมก็ท่านใดสนใจนะครับหรือว่ามีข้อคิดเห็นต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผมจะไล่อ่านและตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับหรือว่าท่านใดต้องการซื้อหรือว่าทดลองขับนะครับติดต่อผมได้เลยนะครับ Boss BYD CG ประดิษฐ์มนูธรรมนะครับผมโชว์รูม BYD CG ประดิษฐ์มนูธรรมของเรานะครับอยู่ติดกับโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงนะครับตรงข้ามเป็นตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทราครับผมท่านใดมาไม่ถูกนะครับโทรหาผมได้เลยครับหรือว่าไลน์มาก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หก ครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ มีรางเบาะเลื่อนด้วยนะครับดูจากด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็สามารถปรับตำแหน่งขึ้นลงได้ครับ เป็นนักพิงครับ ปรับได้ประมาณนี้ครับเอนสุดเลยครับ ก็นอนได้เลยนะครับอันนี้เอนสุดแล้วครับ